เด็กหญิง นิยาย
ท่านพี่เจ้าขา ข้ามาขอเกี้ยวรัก บทที่188ใต้เท้าเก๋อเรา มีเสียงเรียกดังขึ้นจากด้านนอก จากนั้นเกี้ยวก็หยุดลง ม่านถูกแหวกขึ้นเล็กน้อย มือที่มีข้อนิ้วเรียวยาวเด่นชัดข้อมือหนึ่งยื่นออกมา ผู้ติดตามส่งหนังสือสองเล่มไปยังมือของหลัวเซินยวน ด้วยท่าทีนอบน้อม หลังจากหลัวเซินยวนรับมาเปิดดู ก็พบว่าบริเวณปกหนังสือมีสิ่งอื่นแทรกอยู่ นอกจากตั๋วเงินจำนวนหนึ่งแล้ว ก็มีจดหมายอีกฉบับ สนมต่งลอบสังเกตฮองเฮาในวังหลวงมานานหลายปี แอบตรวจสอบฮองเฮาตลอดเวลา นางเริ่มจากบอกเล่าให้หลัวเซินยวนฟังถึงความสงสัยของตน เวลาผ่านไปนานหลายปีแล้ว แต่ฮองเฮากลับไม่ตั้งพระครรภ์เสียที เรื่องนี้หลัวเซินยวนรู้ถึงมูลเหตุ ไม่มีสิ่งใดแปลกใหม่ จากนั้นนางยังเขียนอีกว่า ฮองเฮาทรงลอบคบหากับขุนนางในราชสำนัก ข้าคิดว่านี่เป็นเรื่องที่ไม่เหมาะสม แต่ก็ไม่กล้าแพร่งพราย ยามนั้นใต้เท้าผู้บัญชาการมีอำนาจคับฟ้า เขาติดต่อคบหากับฮองเฮาอย่างสนิทสนมเกินขอบเขต ยากจะไม่ก่อให้เกิดความเคลือบแคลงใจ นิ้วมือของหลัวเซินยวนหยุดลง บนตัวอักษรคำว่าผู้บัญชาการ มุมปากปรากฏเป็นรอยยิ้มหยัน สนมตงเป็นคนฉลาดหลักแหลมจริงๆ มิน่าฝ่าบาทจึงโปรดปรานนางยิ่งนัก ลู่เจียเสียคงไม่ตายง่ายๆ รอเมื่อเขากลับมาถึงเมืองหลวง ยังต้องพบกับแผนการร้ายที่รออยู่ หลัวเซินยวนเงยหน้าขึ้น ก่อนจะพบว่าเส้นทางที่กำลังมุ่งหน้าไปไม่ถูกต้อง เขายกมือสั่งให้หยุด ผู้ติดตามจึงกล่าวด้วยความฉงน ใต้เท้า พวกเราไม่ไปที่เหนยเก๋อหรือขอรับ ปกติยามนี้เขามักไปที่เหนยเก๋อเพื่อหารือภารกิจ เมื่อหลินยงเห็นสีหน้าเรียบเฉยของหลัวเซินยวน ก็เดินเข้าไปดีดหน้าผากผู้ติดตามคนนั้นหนึ่งที พวกสมองหมู ฮูหยินเพิ่งกลับมาถึงเมืองหลวง พวกเจ้ายังไม่รีบเดินทางไปที่จวนอิงกัวกงอีกหรือ ที่จวนอิงกัวกง อีหนิงเก็บสัมภาระเรียบร้อยแล้ว และกำลังรอเขามารับ อันที่จริงนางไม่มีสัมภาระให้เก็บมากมายทว่าเป็นฮูหยินผู้เฒ่าเว่ยที่อุ้มเหลนตัวน้อยอย่างอาลัยอาวรณ์ไม่ยอมปล่อยมือ ฮูหยินผู้เฒ่าเว่ยหอมแก้มเขาไปหลายครั้ง ส่วนนางสีก็เอาแต่ยัดของกินของเด็กน้อยลงไปในสัมภาระของอีหนิงไม่หยุด ขณะหลัวอีหนิงกำลังนั่งรออยู่ในห้องโถงหลัก ก็ได้ยินคนด้านนอกรายงานเข้ามาว่า ใต้เท้าเก๋อเหล่ามาแล้วเจ้าค่ะ นางลุกขึ้นมองไปทางประตู หลัวเซินยวนเดินเข้ามา พร้อมกับแสงตะวันยามเหมันจนร่างเขาเหมือนเปล่งประกายได้ คิ้วดวงตาที่เคร่งขรึมอยู่เป็นนิจ ถูกย้อมด้วยแสงทินกรนุ่มนวลของยามอัสดง เงาร่างสูงใหญ่เคลื่อนตัวเข้าโอบล้อมนาง เขากล่าวทักทายและอำลาฮูหยินผู้เฒ่าเว่ยอยู่สองสามประโยค ก่อนจะยื่นมือไปหานาง อีหนิง ไป กลับบ้านกันได้แล้ว ยามนี้สถานการณ์ในจวนอยู่ภายใต้การควบคุมของเขาอย่างสมบูรณ์ ไม่มีผู้ใดกล้าล่วงเกินนางแล้ว น้ำเสียงของเขาฟังดูราบเรียบ ไม่ผิดแผกจากปกติ หลัวอีหนิงจับมือหนาใหญ่ของเขาทว่าเขาพลันพลิกมือแล้วกอบกุมมือนางไว้มั่น แม่นมอุ้มเป่าเกอติดตามอยู่ด้านหลัง พวกนางกล่าวอำลาฮูหยินผู้เฒ่าเวย หลัวอีหนิงชำเลืองมองเขา พลางก้าวเท้าเดินตามเขาไป ก้าวเท้าทีละก้าว มุ่งหน้ากลับบ้าน ความรู้สึกแผ่ซ่านอบอุ่นไปทั้งหัวใจ นางกำลังกลับบ้านกับเขาแล้ว พี่ชายสาม หลัวอีหนิงถามเขา ห้องของข้าท่านยังเก็บไว้หรือไม่ เขาตอบ อันที่จริงนางย่อมคาดเดาได้ หลัวอีหนิงกล่าวต่อ ข้าอยากให้หน้าต่างของห้องด้านในต่ำลงอีกนิด มิเช่นนั้นลมจะพัดเข้ามาไม่ได้ แล้วแต่เจ้า หลัวเซินยวนไม่มีท่าทีคัดค้าน ยังมีตั่งไม้นั้นในห้องหนังสือ ย้ายไปวางตรงมุมทิศใต้เถิด ตรงนั้นแสงกำลังพอเหมาะ ได้ เขายังคงไม่คัดค้าน ยังมีภูเขาจำลองตรงบริเวณลานกว้างในเรือนของข้า ข้าอยากแก้ไขทำเป็นซุ้มไม้ ได้ ล้วนแล้วแต่เจ้า เจ้าค่อยๆแก้ไขหลังกลับไป เพราะหลัวเซินยวนเกรงว่านางจะมีข้อเสนออีก จึงตอบตกลงทั้งหมดในคราวเดียว หลัวอีหนิงยังคิดถึงบางอย่างขึ้นอีก อ้อ ใช่แล้ว ยังมีเป่าเกอ กลางคืนเขาต้องนอนกับข้า มิเช่นนั้นตื่นเช้ามาจะร้องไห้งองแง ท่านต้องให้คนต่อเตียงขึ้นอีกหลังนึง หึม หลัวเซินยวนมองไปยังเจ้าก้อนน้อยที่อยู่ด้านหลัง หัวคิ้วพลันขมวดมุ่น เขาต้องนอนกับเจ้าหรือ ถูกต้อง มิเช่นนั้นยามเช้าเวลาตื่นมา เขาจะร้องไห้อยู่อย่างนั้นนานกว่าครึ่งชั่วยาม หลัวอีหนิงเองก็จนปัญญา หลัวเซินยวนนิ่งเงียบ ก่อนจะเอ่ยถาม หลัวอีหนิง เขานอนกับเจ้า แล้วข้าจะนอนที่ใด หลัวอีหนิงชะงักนิ่ง นั่น มิใช่ว่าท่านก็นอนบนเตียงที่ต่อขึ้นมาใหม่หรือ ครั้นกลับมาถึงตรอกซินเฉียวก็เป็นยามวิกาลแล้ว พวกเขาจึงไม่ได้ทำให้เป็นเรื่องอึกทึกครึกโครม เพียงไปรายงานหลินไห่หรู นางเฉินและสะใภ้ทั้งสองคน แม้นางเฉินจะพอทราบเรื่องราวอะไรมาบ้าง แต่ก็ไม่ได้พูดจาเหลวไหลออกไป อย่างไรบุตรชายทั้งสองคนก็ยังต้องอาศัยบารมีของหลัวเก๋อเราใต้เหมาและเจินจูที่ไม่ได้พบอีหนิงมาเป็นเวลานาน รีบรุดเข้ามากอดนางไว้ พลางร้องไห้ออกมาทันที เมื่อพวกนางได้เห็นเป่าเกอ ก็ต้องอุทานอย่างตกใจ และเข้ามารุมดูเจ้าก้อนน้อย ในเรือนมีคุณชายน้อยเพิ่มขึ้นมาโดยไม่คาดคิด นี่จะไม่ให้พวกนางตื่นเต้นได้อย่างไร เจินจูกล่าวกับอีหนิงด้วยรอยยิ้ม ฮูหยินสามไม่ยอมบอกกล่าวพวกเราก่อน พวกเราจะได้เตรียมการไว้ พวกเราต้องทำหมอนรูปเสือน้อยให้กับคุณชายน้อย ทั้งยังต้องตัดเย็บพวกของเล่นของเด็กน้อยให้เขาด้วย ทุกสิ่งภายในห้องยังคงมีสภาพเฉกเช่นยามที่อีหนิงจากไป ไร้การขยับเคลื่อนย้ายใดๆ และแน่นอนว่าย่อมไร้ร่องรอยการดำรงอยู่ของเด็กน้อย แม่นมวางเป่าเกอลงบนเตียงอุ่น เขารู้สึกแปลกที่จึงคลานไปมา รอบข้างล้วนเป็นบรรดาสาวใช้บ่าวชราที่กำลังห้อมล้อมมองเขา ครั้นเขาไม่เห็นมารดา ก็ส่งเสียงอื้ออา พลางกวาดตามองอย่างฉงน อีหนิงมองทุกสิ่งรอบกายที่ยังคงเป็นเช่นเดิม ความรู้สึกที่ไม่อาจพรรณนา ค่อยๆแผ่ซ่านปกคลุมหัวใจ ยามที่นางจากไป ในกล่องเล็กยังมีงานเย็บปักที่นางยังทำไม่เสร็จ เข็มยังคงปักอยู่บนผ้าที่ตรึงบนสะดึง กิ่งดอกล่าเหมยที่นางตัดมาในเช้าวันนั้น ยังคงปักแน่นิ่งอยู่ในแจกันเคลือบบนขอบหน้าต่าง กระทั่งตำแหน่งการวางก็ยังเหมือนเดิม นางจำสิ่งนี้ได้ เพราะวันนั้นนางนึกขัดตาที่เจ้าสิ่งนี้มาบังแสงในการปักผ้าของนาง จึงเอาไปวางไว้บนขอบหน้าต่าง แม้แต่ถ้วยน้ำชาที่นางเคยดื่มค้างไว้ใบนั้น ก็ยังคงอยู่ที่เดิม ไร้การขยับย้ายใดๆ ไม่มีอะไรขยับแม้เพียงเศษเสี้ยว ความหนาวเหน็บอันเป็นเอกลักษณ์ของเหมันค่อยๆคืบคลานเข้าสู่กระดูกของนาง ก่อนที่หลัวเซินหยวนจะไปรับนาง เขาไม่ได้บอกกล่าวผู้ใด เมื่อหลินไห่หรูได้ยินว่านางกลับมาแล้ว ก็รีบให้สาวใช้สวมถุงเท้าเสื้อคลุมให้ จากนั้นก็เดินฝ่ายามวิกาลมาพบนาง ครั้นหลินไห่หรูได้พบอีหนิง ก็จับมือของนางไว้อย่างตื้นตัน ไม่ยอมปล่อยอยู่นาน อีหนิงจึงโยนเรื่องอื่นไว้ข้างหลังชั่วคราว เมื่อนางเห็นหลินไห่หรูร้องไห้ออกมาก็ตกใจ รีบปลอบประโลมอีกฝ่ายเป็นพลวัน หลินไห่หรูกล่าวด้วยเสียงขาดขาดหายหาย ข้ายังหลงนึกว่าเตียงที่ทำให้เจ้าจะไม่ได้ใช้แล้ว หลัวอีหนิงกล่าว จะไม่ได้ใช้ได้อย่างไร ได้ใช้แน่นอน ท่านคิดว่าเกิดเรื่องกับข้าหรือ หลินไห่หรูทั้งร้องไห้ทั้งหัวเราะ ข้าปากไม่ดี เจ้ากลับมาแล้วก็ดี กลับมาก็ดีแล้ว หลัวเซินหยวนไปจัดการเรื่องในจวน ครั้นกลับมาก็ยังเห็นสองแม่ลูกสนทนาปราศัยกันไม่จบ ไม่พบกันนาน1 ปี สตรีทั้งสองคล้ายจะมีเรื่องให้พูดคุยไม่หยุด เขานั่งจิบชาอยู่ด้านข้างครู่หนึ่ง เมื่อเห็นว่าพวกนางยังคงพูดคุยไม่จบ จึงสวมเสื้อคลุมแล้วไปอ่านเอกสารที่ห้องหนังสือ ครานี้เขานั่งดูเอกสารอยู่นาน จนกระทั่งแสงเทียนริบหรี่ลง เขาจึงถามบ่าวไพร่ ยามใดแล้ว ใต้เท้าเป็นยามให้แล้วขอรับ บ่าวรับใช้กล่าว หลัวเซินยวนถึงได้พลูลมหายใจ แล้วปิดหนังสือลง เพียงชั่วครู่ที่ไม่ได้ผ่านพบ ในใจก็ร้อนรุ่มคะนึงหา แม้จะรู้ว่านางกลับมาแล้วก็ตาม ฝีเท้าของเขาเร็วกระชั้น จนผู้ติดตามแทบตามไม่ทัน เขามองแสงเทียนที่ยังคงสว่างจากห้องที่อยู่ไกลออกไป ครั้นได้ยินเสียงหัวเราะเปรมปรี อารมณ์ขุ่นมัวก็เริ่มปะทุขึ้นอีกครั้ง เขายืนอยู่ตรงกรอบประตู เมื่อเห็นหลัวอีหนิง ความร้อนรุ่มในใจจึงค่อยๆบรรเทาลง หลัวเซินยวนคลายมือที่กำออกช้าๆ อีหนิงกล่อมเจ้าก้อนน้อยหลับไปแล้ว ยามนี้ดวงหน้าเล็กอ่อนนุ่มกำลังซบลงบนแขนของนาง แสงจากกระถางไฟทำให้ตัวพวกนางดูแดงเรื่อ นางนึกสนุกจึงบีบนิ้วก้อยของลูกน้อยเบาๆ น่าสนุกจริงเชียว นางยังงับลงไปเบาๆด้วย เจ้าก้อนน้อยรู้สึกคันยุบยิบ ขาเล็กๆที่อยู่ใต้ผ้าห่มจึงออกแรงเตะไปครั้งหนึ่ง หลัวเซินยวนยังไม่คุ้นชินกับการดำรงอยู่ของลูกน้อย เขามองนางที่อยู่กับลูกด้วยอารมณ์ที่ยังไร้ซึ่งความยินดี ดึกมากแล้ว พักผ่อนเถิด หลัวเซินยวนอุ้มลูกน้อยออกจากอ้อมกอดนาง ไม่รู้ว่ากำลังฝันถึงอะไร เจ้าก้อนน้อยจึงออกแรงเตะขาในอ้อมกอดของบิดาทว่าเพียงชั่วครู่ เขาก็ถูกส่งไปให้แม่นม หลัวอีหนิงตกตะลึง หากเป่าเกอตื่นมากลางดึกไม่พบนาง เขาต้องร้องไห้เป็นแน่ อันที่จริงนางก็รู้สึกเหนื่อยที่ต้องเลี้ยงดูเขา แต่ก็จนปัญญา เพราะผู้อื่นปลอบโยนเขาไม่ได้ ไม่ร้องหรอก เมื่อคืนก็ไม่ร้องมิใช่หรือ หลัวสันยวนนิ่งไม่ไหวติง หลัวอีหนิงกล่าวเสียงต่ำ เมื่อคืนเป็นเพราะท่านโชคดี ใต้เท้าเก๋อเหล่ายังอยู่ในช่วงพรากจากระยะสั้น ผูกพันรักมั่นยิ่งกว่าเพิ่งแต่งงาน เพิ่งได้ลิ้มลองเนื้อไม่นาน ยามนี้กำลังอยู่ในช่วงเปี่ยมกำลังวังชา บรรดาสาวใช้ถอยออกไป เขาดึงนางมานอน ม่านเตียงถูกปล่อยลง ภายในห้องเหลือตะเกียงเพียงสองดวงเท่านั้น ร่างกายของหลัวอีหนิงเขม็งตึง ราวกับสายธนู ผ้านวมลายดอกโบตันสีแดงสดดิ้นขอบทอง ทั้งนุ่มลื่นและเรียบเนียน สตรีน้อยเอวบางสะโพกผาย งดงามน่ามองเป็นอย่างยิ่ง เขาทาบทับลงมาจากด้านบน ตรึงร่างนางไว้ ลมหายใจถี่กระชั้นหนักหน่วง ทั้งสองคนรัดพันเกี่ยวกระวัด ร่างเขาเองก็เขม็งตึงจนเจ็บปวดทว่าแอ่งน้ำที่ชื้นเปียกนั่นกลับเข้าไปไม่ง่ายนัก แนวไรผมของเขาเปียกชื้นไปทั่ว อาจเป็นเพราะเหงื่อที่ผุดออกมา หลัวอีหนิงถูกเขายกร่างขึ้นเล็กน้อย สองขาของนางสั่นสะท้าน ทั้งเสียวซ่านและอ่อนยวบ ผลพวงจากเมื่อคืนยังคงหลงเหลือไม่ได้อันตรธานหายไปอย่างสมบูรณ์ ช่วงเอวของเขาค่อนข้างหนัก หลัวอีหนิงจึงกอดรัดแผ่นหลังของเขาไว้ หลังจากปล่อยให้นางได้ทำความคุ้นเคยสักพัก เขาก็ไม่อนาทรต่อคำอ้อนวอนของนางที่ว่าเร็วหรือลึกเกินไปอีก พุ่งตรงเข้าไปด้านใน ขาของอีหนิงเหยียดตึงด้วยความรู้สึกเจ็บปวดทว่าสำหรับบุรุษแล้ว มีหรือที่ครั้งเดียวจะเพียงพอ เคราะห์ดีที่นางเคยผ่านการคลอดบุตรแล้ว มิเช่นนั้นด้วยขนาดของเขา ต่อให้นางมีโอกาสเจริญเติบโตอีก3 ปีก็ไร้ประโยชน์ ยามนี้เจ้าสิ่งนั้นขยายใหญ่จนนางเจ็บปวด หลัวอีหนิงถูกผลักขึ้นสู่ยอดคลื่นแล้วครั้งหนึ่ง เมื่อนางเห็นเขาเร่งความเร็ว ก็หลงนึกว่าคงใกล้จะจบสิ้นแล้วทว่าคาดไม่ถึงว่าเขาจะอุ้มนางขึ้นและเปลี่ยนท่วงท่าอีกครั้ง เขาก้มหน้าลงจุมพิษบนแก้มของนาง ลมหายใจยังคงหนักหน่วง ไม่เป็นอะไรใช่หรือไม่ พี่ชายสาม หลัวอีหนิงชะงักไปชั่วครู่ ก่อนเอ่ยถาม ข้าเพียงอยากถามท่าน ต่อไปต้องเป็นเช่นนี้ทุกคืนหรือ มิเช่นนั้นเจ้าเข้าใจว่าอย่างไร น้ำเสียงของเขาทุ้มต่ำ ไม่เข้าใจว่าเหตุใดนางจึงถามคำถามนี้ เจ้าเป็นภรรยาที่ถูกต้องตามครรลองของข้า แน่นอนว่ายามนี้ หรือเจ้าคิดจะให้ข้าทำกับผู้ใด มิใช่ หลัวอีหนิงคิดอยากจะอธิบายให้กระจ่างทว่าทันทีที่ขยับร่างกาย หัวคิ้วทั้งสองก็ขมวดแน่น หลัวอีหนิงปวดร้าวมาก เพราะการขยายตัวของสิ่งนั้น เมื่อคิดถึงวันเวลาอันยาวไกลไร้ที่สิ้นสุด ก็ตัดสินใจว่าต้องหารือกับเขา มิใช่ว่าควรมีเวลาพักผ่อนบ้างหรือ เช่นวันเว้นวัน หรือผ่านไป2 วันค่อยทำครั้งหนึ่ง หลัวเซินหยวนพูดด้วยหัวคิ้วที่ขมวดมุ่น เจ้ารู้สึกเหนื่อยเกินไปหรือ แน่นอน หากวันสองวันยังพอไหว ร่างกายของท่านแข็งแรงกำยำ แต่ข้ามิได้มีพละกำลังเช่นท่าน บุรุษเพียงได้เริ่มลิ้มลองกินเนื้อ ทั้งยังเป็นคนที่ตนหลงไหล ก็แทบทนไม่ไหว อยากจะอยู่ด้วยทุกวัน ทั้งเขายังเป็นคนที่เปี่ยมด้วยกำลังวังชามากกว่าคนอื่นๆ หากเจ้าเหนื่อยค่อยบอกข้า เขาระดมจุมพิตต่อไป ผิวสัมผัสใต้ริมฝีปากสั่นสะท้าน นางถูกกระตุ้นด้วยลมหายใจของเขาอีกครั้ง ทั้งสองคนเกี่ยวกระวัดโอบรัด สุมไฟโหมแรงกระหน่ำ จังหวะถี่กระชั้นขึ้น บรรยากาศภายในห้องพลันเปลี่ยนเป็นร้อนระอุ ในยามนี้เองก็มีเสียงฝีเท้า และเสียงร้องไห้ของเด็กดังใกล้เข้ามา ประตูถูกเคาะเป็นจังหวะร้อนรน หูหยิน หูหยิน บ่าวกล่อมคุณชายน้อยไว้ไม่อยู่แล้ว ตามมาด้วยเสียงร้องไห้งองแง ระคนเสียงอู้อี้ เรียกหามารดาของดาวนำโชคตัวน้อยของอีหนิง หลัวเซินหยวนชะงักไปในบัดดล ใบหน้าพราวด้วยเหงื่อชื้น เสียงเคาะประตูด้านนอกยังคงดังไม่หยุด หลัวอีหนิงมองแผงอกแน่นขนาด ใต้เสื้อด้านในที่คลายออกของเขา ใบหน้านางแดงก่ำ ข้าบอกแล้วว่า เขาต้องร้องไห้ แม่นมชิวเหนียง นางเป็นแม่นมของเป่าเกอมากว่า6 เดือนแล้ว ในระยะเวลา6 เดือนนี้ แม้ต้องระหกระเหเร่ร่อน หรือกระทั่งเคยผ่านสงครามในเมืองเซียนฝูมาก่อน แต่ก็ไม่มีคราใดที่ทำให้นางรู้สึกตื่นเต้นเช่นในยามนี้ นางอุ้มคุณชายน้อยก้าวเข้าไปในห้อง ใต้เท้าหลัวกำลังยืนพิงเตียงเชียนกง สีหน้ากล่าวได้ว่าย่ำแย่ เขากำลังผูกรัดเสื้อของตนด้วยท่าทีไม่รีบไม่ร้อน มือของเขางามยิ่งนัก เป็นมือที่สามารถกำหนดความเป็นความตายของผู้คนได้ ฮูหยินยื่นมือออกมา พลางกล่าวด้วยน้ำเสียงเร่งเร้า รีบส่งมาให้ข้าเร็วเข้า ชิวเหนียงมั่นใจมากว่านางเห็นใต้เท้าหลัวปราดมองไปทางฮูหยินด้วยสายตาไม่สบอารมณ์อย่างยิ่ง กระทั่งนางเองก็ยังรู้สึกสะพรึงหวาดหวั่นเมื่อเป่าเกอเข้าสู่อ้อมกอดของมารดา แล้วก็เอนตัวเข้าหาหน้าอกของมารดา หลัวอีหนิงสั่งให้ชิวเหนียงถอยออกไป ชิวเหนียงรู้สึกซาบซึ้งอย่างล้นเหลือ รีบถอยออกไปราวกับโผทะยาน หลัวอีหนิงคลายเสื้อตนออกช้าๆ เป่าเกอใช้จมูกน้อยๆ ซุกไซอยู่นาน ก่อนจะหาตำแหน่งที่ถูกต้องได้ เขาใช้มือดึงปัดป่ายราวกับลูกหมา ก่อนจะดูดกลืนลงไปอย่างว่านอนสอนง่าย ยามนี้เขาหยุดร้องไห้แล้ว อีหนิงรู้สึกฉงนงงงวย หรือกลิ่นจะต่างไปจากเดิม มิฉะนั้นเหตุใดเขาจึงต้องควานหาตำแหน่งเล่า มีสิ่งใดต่างไปจากเดิมหรือ พอนางเงยหน้าขึ้น ก็พบว่าหลัวเซินหยวนมายืนอยู่ข้างเตียงแล้ว บางทีอาจเป็นเพราะความคิดที่อยากจะโยนเจ้าตัวเล็กนี่ออกไป สายตาของหลัวเซินหยวนจึงเต็มไปด้วยความเย็นชา แน่นอนว่าเป็นเพราะแรงปรารถนาของเขายังไม่ถูกเติมเต็ม เขาก้าวขึ้นบนเตียงแล้วนั่งลงข้างกายนาง น้ำเสียงราบเรียบดังขึ้น เจ้าจะกล่อมเขานอนไม่ได้ หลัวอีหนิงบีบมือเล็กนุ่มนิ่มของเป่าเกออย่างจนปัญญา แม่นมไม่สามารถกล่อมเขาได้จริงๆ หลัวเซินหยวนโบกมือ มีสิ่งใดที่กล่อมไม่ได้กัน ข้าในวัยเยาว์ก็เป็นแม่นมที่เลี้ยงดูจนเติบใหญ่ หากไม่ได้จริงๆก็ให้หย่านมเสีย เด็กติดแม่เกินไปย่อมไม่ดี ต้องให้เขารู้จักพึ่งพาตนเองให้ได้ในเร็ววัน เขาเพิ่งจะมีอายุครึ่งขวบเท่านั้น ยังไม่รู้กระทั่งวิธีการเดิน จะให้เขาพึ่งพาตนเองได้อย่างไร ในเวลานี้เองก็มีคนจากด้านนอกส่งจดหมายเข้ามา เป็นจดหมายด่วน หลัวเซินหยวนครุ่นคิดอยู่ชั่วครู่ ก่อนเดินออกไป เขายืนอยู่บริเวณด้านล่างของบันได ลมราตรีหนาวเสียดแทงกระดูก ผู้ที่มารายงานกล่าวด้วยน้ำเสียงแผ่วเบา ท่านเก๋อเรา ลู่เจียเสวียกลับมาแล้ว นำกองทัพกลับมาถึงเมืองหลวงแล้วขอรับ ยามนี้ได้เข้าไปรายงานตัวในวังหลวงแล้ว เป็นดั่งที่คาดไว้ เขาสามารถกลับมาได้ รองแม่ทัพผู้นั้นสังหารเขาไม่สำเร็จ ที่สำคัญ ทันทีที่กลับมา เขาก็รีบเข้าวังไปรายงานตัว เกรงว่าคงกลับมาพร้อมกับชัยชนะ จับตาดูเขาไว้ก็พอ หลัวเซินหยวนครุ่นคิด เมื่อสั่งการเสร็จแล้วก็กลับเข้ามาในห้อง ในที่สุดหลัวอีหนิงก็กล่อมเป่าเกอนอนสำเร็จ นางลูบหลังเพื่อช่วยให้เขาเรอนมออกมา นางเอ่ยถาม มีเรื่องอันใดหรือถึงต้องมารายงานยามวิกาล หลัวเซินหยวนจับจ้องไปที่ใบหน้าของนาง ลู่เจียเสวียกลับมาแล้ว มือของอีหนิงที่กำลังลูบหลังเป่าเกอชะงัก เขายังไม่ตาย ข้าเดาว่าเขาน่าจะกลับมาพร้อมกับชัยชนะ ฝ่าบาททรงเรียกเขาเข้าพบกลางดึก หลัวเซินหยวนพูดต่อ เขาได้รับเกียรติยศมากว่าครึ่งชีวิต ทั้งยังประสบความสำเร็จในด้านการทหารมาตลอดชีวิต เขายังไม่ตาย อารมณ์ของอีหนิงสับสนซับซ้อนอย่างยิ่งยวด นางรู้สึกว่าถึงเวลาที่หลัวเซินหยวนต้องประจันหน้ากับลู่เจียเสียแล้ว การที่หลัวเซินหยวนวางแผนลอบสังหารลู่เจียเสีย สาเหตุไม่ใช่เพราะนางเท่านั้น หลักๆยังมีเหตุผลอื่นอีกทว่าสุดท้ายหลัวเซินหยวนจะสามารถเอาชนะลู่เจียเสียได้จริงหรือ ชาติภพก่อนกระทั่งวันที่นางดับสูญบทสรุปของคนทั้งสองก็ยังไม่ปรากฏ หลัวเซินหยวนเฝ้ามองสีหน้าของหลัวอีหนิงอยู่ตลอด เขาเชี่ยวชาญด้านนี้ ขณะที่เขาเฝ้าสังเกตสีหน้าของอีหนิง อย่างน้อยก็มีจุดหนึ่งที่เขาสามารถมั่นใจได้ นางไม่ได้นึกรังเกียจลู่เจียเสีย หากนางแสดงอารมณ์ออกมามากกว่านี้แม้เพียงเศษเสี้ยว เกรงว่าเขาคงไม่อาจระงับอารมณ์ไว้ได้แล้ว
ฟังต่อทันทีไม่มีสะดุด สมัครสมาชิกพรีเมียม ดูก่อนใครทุกวัน สมัครไม่เป็น ทำตามคลิปนี้ได้เลย หากยังไม่สะดวก สามารถสนับสนุนด้วยการกดไลค์ กดติดตาม และคอมเมนต์ให้กำลังใจเด็กหญิงนิยายแทนได้นะคะ